ก็
ระหว่างระหว่างที่
ณช่วงเวลาที่ที่ได้อยู่ในร่มกาเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ในร่มกสาวพัสตร์
คือเราได้
อืมรอบ
เรามีเวลาบวชแค่เจ็ดวันนะฮะแต่ว่าก็พยายาม เอ่อ ทำกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
เวลาว่างมันก็จะน้อยเพราะว่าเอ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมา
ค่ะอุ้ยมาใส่บาตรคนไปใส่บาตรที่เต็มเลย
มาเยอะใช่ครับทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วก็
ค่ะ อืม
ก็อาจจะ อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนเวลาบิณฑบาต
ค่ะ
ครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าดีใจครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นเวลาที่เออ
อืม
พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพานั่ง
สมา
วิปัสสนาพานั่งสมาธิครับ
โอ้ยรอบ
ถ้ามีเวลาว่างก็ก็ค่อยทำเพิ่มเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแสดงว่าการการบวชครั้งนี้เจ็ดวันน้อยแต่ว่าได้
ครับก็พยายาม
ได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยพี่
คือด้วยเวลางานของเราด้วยเนาะนี่เราก็ต้องมาโปรโมทขุนพันสามแต่ว่า
อืม ค่ะ
เรารู้ว่าเวลาน้อยแต่ในทุกๆวันน่ะเราก็อยากทำหน้าที่ของ ของสงฆ์ให้ดีที่สุด
ของสงฆ์ อืม
นะครับอืมก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบ ที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะอืมการบวชก็น่าจะ
อืมอืม แต่คนก็อนุโมทนาสาธุกับพี่โอพี่โน่เยอะมาก
สาธุครับ ครับขอให้แบบทุกคน แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดีเออเงินทองที่ดีมีมีความสุขครับก็ดีใจครับ
นะครับ อืม อืม ขอถูกหวยด้วยได้ไหม
ผล
ดูหวยได้ไหม
คะ
ค่ะ ผลผลที่ได้กลับมายอดบริจาคอะไรต่างๆมันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลย
มันมาก อืม
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆจริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วย ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อืม
แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเรา เราอยากจะได้เตียง ไอ ซี ยู เด็กใช่ไหมครับหนึ่งเตียงให้กับทางฝั่งนครพนมเราอยากจะได้เครื่องเอ่อเอ็กซเรย์สำหรับเวลาผู้หญิง
อืม ค่ะ
เขาตั้งครรภ์หรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลาวแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
มันเป็นศูนย์
ทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลย
อ่า
นะครับส่วน ส่วนทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่
ที่ต้องการ
ขอมา
ที่เขาต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับ
ค่ะ เรา
อัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะการ
ก็หลังจากลาสิกขาออกมาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทำอะไร
ค่ะ
การเข้าพร้อม
เลย
ทำไมทำไมพี่ไปอยู่อยุธยายาว
คือหนึ่งล่ะเออเรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาโปรโมทขุนพันธ์ในเดือนกุมภาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเริ่มกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
ไปบวชเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายฮะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราได้เก็บตัวซ้อมกับเพื่อนๆทีมฟุตบอล
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงตอนเช้าเราก็ได้ฟิตเนสว่ายน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะได้เป็นการ
มันเหมือนถึง
ฟิต
เตรียมความพร้อม
เวลาของ
อืม
ใช่
มัน
อืม
ครับเตรียมความพร้อมใช่
เป็นถึงเวลาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเหมือน
ใช่แล้วที่สำคัญแบบ ผมว่าปีนี้เราโชคดีนะครับที่แบบบ้านเราอากาศเย็นนะฮะ
โอ้
ปกติหน้าหนาวมันมาแป๊บเดียวฮะแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างจะมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ ใช่
เอาเอามอไซค์ไปใช้ที่อยุธยาแล้วขี่เล่นดูเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนกับได้ได้พักผ่อนไปในตัวด้วย
แสดงว่าพี่โน่กลับไปเอ่อเตรียมตัวกับสโมสร
กับฟุตบอลกับ กับทีมนะ
หรือ
ก็ไปทำหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเราเรา
<laughs>
ก็ตามที่สัญญากับทาง ทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะ
ค่ะ อยากจะทำ
ไปซ้อมร่วมกันกับทีมครับไปให้กำลังใจเพื่อนๆครับ
อืม อ่า
แต่ว่ามีแมตช์ที่จะลง
ก็มีลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เราไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปเสริมหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆอันนี้เรายินดี
ตัวหลักอืมอืม
อืม
ครับ
อันนี้จะอยู่ถึงถึงเมื่อไหร่พี่พี่โน่กับอยุธยา
ก็คงจะอยู่จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะตอนนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งฤดูกาลครับเหลือครึ่งฤดูกาลซึ่ง
ครับ ค่ะ
เรายังอยู่ในหนทางที่สามารถลุ้นขึ้นชั้นได้
อ่า
ก็ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ
โอ้พี่ทำทุกอย่างเลยนะครับ
ฤดูกาลนี้คือไหน
<laughs> พี่
ปีที่ผ่านมามากกว่าครับปีที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายเปลืองมากครับ
อ่า
อืม
ทั้งหนังเรื่องขุนพันสามด้วยเอ่อ
อืมอืมอืม
เรื่องที่ต้องซ้อมว่ายน้ำจนถึงวันว่ายจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยอยาก
เรื่องบอลอีก
ใช่ครับฟุตบอลอีกครับก็ก็เลยคิดว่าโอเคเลยขอทีมว่าเดือนมกราเนี้ยพอบวชเสร็จแล้วขอแบบไม่ทำอะไรเลยขอแบบไปพักครับ
อืม
แล้วก็คอนเสิร์ตก็
แล้ว
ใช่
หลัง
ด้วย
กุมภา
จากนี้
หนึ่ง
กุมภามีนา
<laughs> เป็นแบบ step ต่อไป
เออ
เมษา
เออ
แน่นแล้วฮะ
นะคะ
แล้วพอพอเราได้กลับมากลับมาใช้ชีวิตตัวเองมันแล้วเอากลับมาทำหน้าที่ทางโลกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมัน มันเป็นยังไงบ้างมัน
มันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมามันโหมัน
มันเหนื่อย
หนักๆเยอะนะฮะอืมตั้งแต่แบบต้นปีเลยนะ
อืม
ตั้งแต่เรื่องของโมฮะ
จ้ะ
มาจนเอ่อ มาจนเนี่ยไอ้เรื่องบทขุนพันธ์สามอีกเสือดำนะครับ
จ้ะ จ้ะ
จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับ
มีช่วงป่วยด้วย
ว่ายน้ำอ่ะมันใช่ใช่ครับมันต้องมันป่วยด้วยแล้วมันก็ต้องฝึกไปด้วยครับอืมมันมันก็ทำให้เป็นปีที่หนักแต่ก็ก็ดีครับที่
อ่าซ้อมด้วยค่ะ
นอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไป ไปพักจิตใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะ ลุยกับงานในปีนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของผมครับ
อืม แล้วปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะของพี่โน่
ตอนนี้ที่คุยกับทางผู้จัดการไว้ก็คือ
พิเศษพิเศษ
ตอนนี้อยากโฟกัสที่ขุนพันสาม
อ๋อ
อย่างเดียวเลยครับหลังจากที่ แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
ตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตมันไปจนถึงเมษาแล้ว ดังนั้นถ้าจะเรื่องของงานแสดงเนี่ยคงมาว่ากันในช่วง
ครึ่งปีหลัง
กลางปีครับว่าเราจะเล่น
อ่า
เรื่องอะไรหรือเล่นช่องไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาของ
นี่ครับมีมีติดต่อเข้ามา
ก็เล่าเลยนะ
แล้วเวลาของณิชาล่ะคะ
ใช่ครับอย่างที่บอกนะเรา
ของพี่ชาย
เวลาเราเล่นเป็นใครเราก็อยากเป็นเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังนั้น ไม่อยากให้รีบรับงานที่เยอะอยากทำงานที่มันดีมาก
ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเอางานเพลง
ใช่มันรับไปแล้วไงครับ
เออ
มันก็ต้องทัวร์กัน ให้มันครบตามที่คุยกันไว้แต่ว่าพอ พอกลางปีก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานแสดงเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
แล้วแล้วเวลาของน้องอะค่ะณิชา
นิชา
เหมือนไม่มี
<laughs> เวลาเวลานิชา
เพราะว่าเหมือนแบบว่าสเต็ป
ฮัลโหลเวลานิชาอยู่ไหน
ก็มีนะถ้าถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับหรือว่าถ้าณิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกัน
ได้พาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับชมวิวไหมคะ
มอไซค์ผมนั่งได้คนเดียว <laughs> บอกมันมีแค่คนเดียวมันไม่มีที่ซ้อนถ้าซ้อนถ้าซ้อนต้อง
ไม่ได้
ไว้
ซ้อนแบบจักรยานนะฮะ
ไม่ได้พาเขาไปชมวิวอะไรตอนกลางคืนเหมือนที่
<laughs>
พานะผมพาทั้งณิชาทั้งคุณแม่เขาคุณแม่
เรา เออ
ค่ะ
ผมอ่ะไปอยากชวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
จ้ะ
ได้ไปพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าพิพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้
ที่ที่ อืม
เปิดเพื่อโชว์กรุทองครับ
โอ้
ทองคำที่ขุดเจอในในอยุธยาทั้งหมดนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นนะสวยสวยงามมากครับ
ค่ะ อันนี้พานิชาไปดูแล้ว
ไปดูมาแล้วครับผมไปมาห้ารอบแล้ว
อืม โอ้โห
น้องเป็นไงคะตื่นตาตื่นใจ
ครับ น้องก็ชอบมากนะครับรวมถึงเอ่อ ตรงเอ่อ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะ เกาะเกิดครับตรงนั้นน่ะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันมีแบบ
ก็เกิด
เป็นที่ที่พระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
ทรงโชว์ผลงานที่ท่านเคยช่วยเหลือ ลูกชาวนาเอาไว้มีเวลาไหมฮะ
อ๋อ
ไม่มี จะจะจะเล่าให้ฟัง
นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ได้ไปดูครับใช่ครับเพราะว่ามันงดงามมากครับ
อยากให้ได้ไป อืม ค่ะ
จริงๆอย่างณิชาก็คือเข้าใจเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็แบบอาทำเพื่อสังคมด้วย
ที่เราต้องใช้ เออ
ใช้ชีวิตตัวเองด้วยทัวร์คอนเสิร์ตด้วยใดๆ
เออ
ก็เคยถามเขานะครับว่าเออณิชาเคย
อะไร
เคยคิดไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำตอนว่าเราคบกันตอนไหนฮะหมายถึงแบบเราก็ไม่เคยพูดว่า
อ่าอ่าอ่าไม่ได้
เราคบกันเป็น
นี่เรา
บอก
แฟนกันนะเออเออ
มาเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เริ่มมาจากอย่างนั้น
เออ จ้ะ
ครับก็มีถามเขาก็
แล้วน้องว่า
เขาก็บอกก็ก็มันได้คบมาแล้ว
<laughs> ทำไงได้
เอ๊ะมันยังไง
มันทำไงได้
ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาเข้าใจครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในคอย
เออ เออ ค่ะ เออ
support ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อืม
ก็อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง
ตามตามที่ได้เห็นกัน
ครับแต่เราก็ พยายามแบบ <laughs> พาไปทานของที่อร่อย
เออ
ครับถ้าเวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่ เห็นฟุตบอลสำคัญ เราก็แบบนี่ มาได้นะที่อยุธยาใช่ครับ จริงๆไม่ใช่แค่ณิชานะครับคุณแม่ก็มีแบบว่าจริงๆแล้วที่ชวนแม่มาเนี่ยคือเพื่อจะแข่งบอลใช่ไหมไม่ได้อยากจะพาแม่มาเที่ยวหรอกแต่ว่าเราแบบ
เออ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่า
ใช่ครับก็พยายามบริหารเวลาแต่ว่า นี่ก็ต้องกลับมากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าขุนพันธ์ก็ใกล้จะฉายแล้วแล้วก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเดินสายโปรโมทกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งเดือนเลยรวมถึงต้องสลับกับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยครับ
ไม่กี่วันอีกอีกไม่กี่วันจะครบรอบการจากไปของแตงโมแล้วค่ะพี่โน่มีโปรเจกต์หรือว่ามีอะไร มีอะไรอย่างไรหรือว่าอยาก
จริงๆแล้วตอนที่เราได้ รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราเราทำดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะ รู้สึกเอ่อ ติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไรแล้วก็
อืม
ไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นพวกน่าจะ ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับตอนที่
อ๋อ
มีวันที่ได้เจอกัน
ค่ะ
นะก็ได้คุยกันแล้วก็ เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขา
ได้
อืม
เขาอยากจะพูดผมก็ดีใจที่ที่เขาได้พูด
ค้างคา อืม
ครับผมคิดว่าเราระหว่างเรามัน ให้เก็บ เป็นความทรงจำที่ดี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 กว่าครับดีที่สุดแล้วครับ
อืม
คนรอบตัวเขายังรู้สึกว่ามันเหมือนฝันมันไม่ไม่น่าจะเกิดยังไม่เกิดอะไรอย่างเรายังคิดแบบนั้นไหมคะความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไร
อืม มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่า ตัวเราเองอ่ะเรา ชีวิต ผมมัน มันอยู่กับ เรื่องของการสูญเสียมาตั้งตั้งแต่เด็กเลยฮะ
อืม
เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจได้อะว่าบางทีเรา เรา เราทำได้แค่ ควบคุมในสิ่งที่ที่เราทำได้ดูแลตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นแต่ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนอันนี้เราไม่สามารถสามารถไปกำหนดได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญนะ
ครับ
สำหรับผมจริงๆมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอายุแบบ อยู่ได้แบบแปดสิบเก้าสิบปีหรอกครับมันสำคัญที่ว่าตอนเราอยู่เรา เราทำอะไรมากกว่านะเราทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างเราทำอะไรให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราบ้างเราทำอะไรให้กับความฝันของเราเองบ้าง ถ้าอยู่ไปหลายๆปีแต่ไม่ทำอะไรเลยบางที ผมว่าสำคัญที่ตอนอยู่ฮะ